เปิ้ลไอริณ จะตะโกน Save 112 ก่อนชวดโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นเวทีร้องเพลง ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับเปิ้ลไอริณ สาวเซ็กซี่ตัวแม่ ปัจจุบันเธอนั้นหันมาเอาดีด้านการร้องเพลง แต่ยังคงรับงานถ่ายแบบแสดงละครเป็นงานหลัก โดยเปิดค่ายเล็กๆเป็นของตนชื่อว่า IR Record เธอมีผลงานอัลบั้มชุดแรกชื่อว่า อัลบั้มเบนซ์สปอร์ต ต้องบอกว่าล่าสุด เปิ้ลไอริณ นั้นก็ได้เปิดใจจะตะโกน Save 112 หากได้ไปร่วมงาน Bangkok Pride 2023 ก่อนชวดโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นเวทีร้องเพลง ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ถามว่า เป็นเพราะสาเหตุที่หนุนค้านแก้หมู่ 112 จริงหรือไม่ โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า ถามถึงเรื่องที่ออกมาโพสต์ว่าโดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตในงานบางกอกไพรด์ จริงๆ ตอนแรกได้รับการติดต่อให้มาร่วมงานนี้ โดยในงานจะมีบทบาทอยู่ 4 อย่างด้วยกันคือ 1. เปิดตัวให้นักข่าวถ่ายรูปเปิดงาน 2. ใช้เพลงมันนี่ของเราร้องแห่ไปตามถนน 3. ร่วมเดินขบวนและ 4. ขึ้นเวทีร้องเพลงจนวันที่ 3 มิถุนายน ตอนเย็นเพิ่งมาทราบว่าทีมงานแจ้งมาว่าไม่ต้องไปที่สนามศุภแล้วให้ไปที่สยามแทน ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับได้เลย เราก็ถามว่ามัน cancel ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ เพราะเรามีแดนเซอร์อีก 4 ชีวิตที่นัดไว้แล้วชุดเราก็ตัดใหม่เพื่องานนี้เลย ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเสียความรู้สึกเพราะเราไม่ได้มีจุดประสงค์ในการไปแถลงข่าว แต่ว่าเราตั้งใจไปร้องเพลงในคอนเสิร์ตและอยากได้ยินเสียงเพลงเรากระหึ่มไปทั่วใจกลางเมือง อันนี้คือความฝันสูงสุดของเราเลย แต่ก็ต้องโดนทำลายความฝันโดยที่ตอนแรกไม่ทราบสาเหตุ แต่มาณวันนี้ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือเราเอาไว้ไม่ให้เราต้องไปงานนี้ เราจะไปทำไมงานที่มีเจ้าภาพงานเป็นตระกูลที่รัฐบาลต้องเข้าไปทำรัฐประหาร เพราะว่าเงินมันเหลือในคลัง0 บาทแล้วอะ คุณสร้างหนี้ไว้ 84,000 ล้าน ตอนนี้รัฐบาลต้องจ่ายหนี้ข้าวของคุณ ชาวนาที่ผูกคอตายไปอะรัฐบาลต้องมาแบกรับภาระเดือนละ30,000 ล้านมันใช่หน้าที่ของพวกเราไหมที่เราจะต้องไปนั่ง support เขา อย่าเป็นอัลไซเมอร์จำกันให้ได้ ดีแล้วที่เราไม่ไปยืนแผ่นดินเดียวกัน หนักแผ่นดินค่ะ ตรงนั้นไปยืนไม่ได้หรอก เชื่อว่าที่โดนตัดสิทธิ์ไม่ให้ขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลง เหตุเพราะออกมาโพสต์เรื่องแสดงจุดยืนค้านการแก้หมู่ 112 ก็อาจจะเป็นจริงนะคะ เพราะถ้าเผื่อเปิ้ลเห็นเขาไป เปิ้ลขึ้นเวทีประโยคแรกที่เปิ้ลจะพูดก็จะตะโกนว่า Save 112 ดีแล้วที่เขาไม่ให้เปิ้ลไป เขาก็คิดถูกนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเรามีจุดยืนในการที่จะ save fam 0.112 ในขณะที่อีกกลุ่มต้องการที่จะยกเลิกและแก้ไข มันก็ตรงข้ามกันอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรถ้าเพลงของเปิ้ลฝั่งหนึ่งจะดับลงไป แต่เพลงสรรเสริญพระบารมีจะดังก้องขึ้น มันก็คุ้มค่าแล้วค่ะ กลัวคนบางกลุ่มจะเลิกสนับสนุนเราไหม ไม่ได้หมายเลยค่ะ ตอนนี้จริงๆก็จะไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงอะไรอยู่แล้ว ไม่ได้หมายเรื่องเงิน หรืออะไรทั้งสิ้นตัวเราอยู่อย่างพอเพียง